สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมศิวะศรีแก้วครับ มารายงานตัวครับผม ก็หลังจากที่เป็นตากล้องอยู่ด้านหลังประจำที่ตลอดอยู่ วันนี้มารายงานตัวอยู่หน้ากล้องกันบ้างครับผม ก็ ที่มาวันนี้ก็จะมีการมาเล่าเล่าให้ฟังว่ามีโปรเจกต์ใหม่ที่จะมีขึ้นในเร็วๆวันนี้ ก็คือการ ร่วมงานของสองช่องนะครับ ก็คือช่อง วชกรซ้อยจิต ซึ่งมีหนุ่มฮอตอย่างบ่าวเฮง อย่างบ่าวหยอง ท่านน้องนะฮะท่านท่านน้องเรา แล้วก็มีบ่าวเด่นนะครับ แล้วก็จะมีทางเราก็จะมีผมเองศิวะแล้วก็สรยาทนะฮะไปร่วมงานกัน เป็นงานทำโปรเจกต์ หนังสั้นหนึ่งเรื่องแบบบ้านๆเรานะครับผม ซึ่งผมก็เลยคิดว่า อยากจะทำโปรเจกต์นี้ก็คืออยากนำเสนอในเรื่องของภาพเบื้องหลังกิจกรรมอะไรทุกอย่างเนี่ยครับมานำเสนอกับทุกๆท่าน ก็เลยจัดทริปนี้ขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้ก็มานำเสนออยู่ด้านหน้าก่อน สำหรับเทปนี้เนี่ยเทปแรก ก็จะเล่าถึง การถ่ายแบบนะฮะของหนุ่มฮอตของเราก็คือบ่าวเฮง ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ผมนั้นทำเสื้อเอ่อ สิบล้านวิวของแทบช็อกนะฮะเป็นเสื้อสีขาวก็เลยให้บ่าวเฮงเนี่ย เป็นแบบให้หน่อย ซึ่งวันนั้นก็ถ่ายกันที่อู่ฮะแต่มันจะมีอู่อยู่ที่บ้านบ่าวเฮงตอนนี้ไม่ได้ทำละ สำหรับ กิจกรรมการถ่ายอะไรยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวเรา ไปชมกันพร้อมๆกันเลยฮะไปเลยครับ ครับผมหลังจากที่ดูคลิปกันไปแล้วนะครับก็นี่แหละฮะคอนเซ็ปต์ที่ผ่านมา ก็ถ่ายในหนุ่มของช่างเชื่อมนะครับช่างเชื่อมที่อยู่ในอู่ที่อยู่ที่อู่นะทำงานที่อู่ก็ วันนั้นก็สนุกสนานกันมากมายครับผม แรกๆแกก็อายกล้องอะไรไปแต่ก็สุดท้ายก็ก็ถือว่าโอ้ ก็ถ่ายก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม เอ่อโปรเจกต์ของที่จะทำเนี่ยครับถามว่าเออมีความยากง่ายขนาดไหนเนี่ยผม ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า ทั้งทีมงานเนี่ยเคยร่วมงานกับผมมา อ่างงกันดีครับจริงๆเรามีการร่วมงานกันมาเกือบสาม สามสี่ครั้งแล้วครับผม ครั้งแรกที่บ่าวเฮง ร่วมงานกับเราก็คือเรื่อง Racing Love ครับผมที่ผมเคยทำหนังสั้นมาก็ไปถ่ายอยู่ที่ เอ่อช่องจอม ที่สวนเกษตรของท่านหน่องเองแล้วก็ที่สวนอุทยานบ้านสวนด้วยซึ่งในเรื่องนี้ก็ขอเตือนนิดนึงแล้วกันว่าก็อยากจะทำในเรื่องของความรักของของหนุ่มที่เคยทำเกษตรกับ สาวมหาลัยที่ใกล้จะจบ
ตูน
หึ
พี่ว่าตูนเรียนจบพี่จะขอตูนแต่งงานนะ
พูดจริงพูดเล่นนะ
จริง
เหรอ
นะครับผมแล้วก็อีกอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ อยากจะนำเสนอในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อสวนเกษตรเข้าไปด้วยเนี่ยแซมแซมเข้าไปในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
แม่งเอ้ยกูเพิ่งจะแดกไอติมได้คำเดียว เสร็จซะละ
ก็ ส่วนบ่าวเฮงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของฉาก ด้วยในนั้น เบื้องหลังอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในเทปต่อไป ว่าฉากที่บ่าวเฮงเคยร่วมงานเนี่ย มันมีอะไรบ้างแล้วมันจะสนุกสนานจะสวยงามจะอะไรขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเทปหน้าค่อยดูกันก็โปรเจกต์ที่สองก็จะเป็นคลิปขำๆนะฮะที่เคยร่วมงานกันมาเป็นตามจับโปเกมอนอะไรเงี้ยครับแกก็ลงทุนทุกๆอย่างไป รวมถึงเพลงที่ล่าสุดแกแต่งนะฮะซีฮามไอบอ <laughs> ก็โอเคครับก็สนุกสนานสุดๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเทปต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการนำเสนอของแต่ละคนว่าเอ้ยเคยร่วมงานเคยทำงานอะไรยังไงกันบ้างครับผมแล้วก็ ต่อจากนั้นเนี่ยถ้ามีการถ่ายทำเนี่ย ผมเนี่ยก็จะถ่ายทำไปด้วยแล้วก็จะมีเบื้องหลังเอามาเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะทำการไลฟ์สดนะฮะทั้งบ่าวเฮง บ่าวหยองท่านหนองสรยาทด้วยเนี่ยมาร่วมกันตรงนั้น ซึ่ง ก็จะทำให้เอ่อ เอฟ ซี หรือทุกๆคนเนี่ยสามารถถามตอบในช่วงนั้นได้ก็เลยคิดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็สำหรับเทปนี้นะครับก็เกริ่นไปแค่นี้ก่อนละกันส่วนเทปต่อต่อไปเนี่ยเทปหน้าเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอของบ่าวเฮงในเรื่องของหนัง Racing Love ก่อนเลยแล้วก็จะมีสเต็ปไปเรื่อยๆต่อไปละกันยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง ติดตามรายการของผมไปเรื่อยๆนะครับผม ทิ้งท้ายวันนี้ก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe แล้วก็คลิปต่อไปตรงนี้ด้วยนะครับอ้ออย่าลืมกดระฆังด้วยนะครับเพราะว่าเวลาไลฟ์เนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของแต่ละท่านที่ฮอตๆอยู่ตอนนี้ สำหรับเทปนี้เทปแรกก็ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันเทปต่อไปครับตอนนี้ก็กล่าวว่าจุกะสวัสดีครับ